ค่ะสวัสดีคนด้วยนะคะ ก็มาอยู่กับพี่ cartoon นะคะ ก็วันนี้นะคะ พี่จะมาเล่นเกม Minecraft นะคะโอเค
ตูนกินไข่เปล่า
หืม
กินไข่เปล่า
กิน
อ่ะ กิน บอกว่ากินแล้วไม่ได้ไม่ได้กินก็คือกินพูดแล้ว ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ก่อนหนูถ่ายคลิปอยู่
อะไรนะ
ถ่ายคลิป
ได้พอ
โอเค ก็วันนี้นะคะ พี่ก็จะเปลี่ยนชื่อรายการนะคะ เป็นชื่อ cartoon k n k Channel นั่นเองนะคะนี่ก็คือเซิร์ฟของพี่ cartoon เองนะคะ นี่เป็นบ้านใหญ่ไหมล่ะเออ โอเค นี่นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น เอ่อ เป็นประตูนรกนั่นเองนะ นี่ พี่ไปมาแล้วนะคะ แต่พี่ไปกับน้องฟมนะ เดี๋ยวพาน่าจะ
บ่นอะไร
เชิญน้องฟมมา
ตื่นมาก็บ่นแล้ว
<laughs> ไม่ได้เปิดเลยต่อ ก็ขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะคะ โอเค แป๊บนึงนะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไป เอ่อ ไปประตูนรกนั่นเองนะ ก็เป็นเกม Minecraft มาของพี่ cartoon เลย โอเค ไป มันเป็นไม่มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวค่อยปรับ เดี๋ยวจะพาไปเล่นโหมดเอาตัวรอดด้วยแหละ โอเค เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว มาแล้ว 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 นี่ ประตูนรกนะคะ ถ้าหาไม่เจอก็จะเออจะโชคร้ายนะ อันนี้คือเลเวลที่ว่าพี่ พี่กับผมนะคะ เสกแก๊สมาเล่นๆ แล้วก็มายิงนะ นี่คือไข่แก๊สนะ ฆ่าแล้วแบบเลเวลมันตกไง เก็บไม่ทันนะ เก็บเก็บแล้วก็รีบกลับบ้านนะคะ คิดถึงบ้าน <laughs> เก็บเลเวลก่อน โอเค นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะมี redstone redstone นะคะ อืม โอเค นี่นะคะ ก็ อุ๊ย แก๊ส แก๊สมาจากไหน แก๊ส อ๋อ ที่เราเสกนี่ คือแบบเรายิงธนูใส่แก๊สนัดเดียวตายแล้ว ไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดู เอ้า ทำไมไม่ตายวะ เนี่ย สองนัดนัดเดียวช่างมันเถอะค่ะ โอเค เอาประตูนรกหายไปไหนวะ มา มากับจำไม่ได้หายไปไหนวะ สวยแล้วกู สงสัยคงต้องกลับจุดเกิดแล้วมั้ง กลับไม่ได้นี่หว่า ไม่ใช่ในออนไลน์ไหมครับ นะครับออนไลน์เออช่างมันเถอะค่ะ เอ๊ะหายไปไหนฮะ มันน่าจะแถวๆนี้แหละ หาไม่เจอ หายไปไหนวะ อืม หายไปไหนหายไปไหนหายไปไหน หายไปไหนแล้ว โอ้ยหาประตูนรกไม่เจอ เอ๋ ก่อนนะ หาไม่เจอนะคะ ก็อาจจะเงียบไปสักพักเอ๊ะ ต่อตรงนั้นเอ้ยชน ไอ้โง่ ด่าตัวเองด้วยนะคะเป็นไงล่ะ โอเค เป็นไงหาไม่เจอ หาดิ มันน่าจะอยู่ที่สูงๆเอ๊ะมีเลเวลตรงนี้ น่าจะมาตรงนี้กันนะคะ ดูก่อนนะ เอ๊ะ อ่าโอเคก็มาเจอกันอีกทีนะคะคือพี่จะเล่าให้ฟังนะพี่อยู่ในนรกใช่ไหมพี่หาประตูนรกไม่เจอแล้วพี่ก็ สร้างประตูนรกขึ้นมาใหม่แล้วพอพี่กลับเข้าไปแล้วมันก็ไปเกิดที่ไหนไม่รู้นะคะแล้วพี่ก็หาทางกลับบ้านไม่เจอแต่พอพี่ใช้เข็มทิศนะคะมันก็จะมีให้ เข็มทิศเนี่ยอันนี้เห็นปะตรงไปนั่นเลยค่ะ โอเค โหกว่าจะหาบ้านเจอแบบนานมาก ก็เลยต้องสต็อปไว้ก่อนนะคะโอเค เดี๋ยว วันนี้นะคะพี่ก็ นี่ค่ะก็มีกรงม้าด้วยนะคะ นี่เป็นไงล่ะ สร้างเองกับมือใช้เลยไปเดิมคืออะไรวะ โอเค ก็เป็นน้องๆถามมากันเต็มเลยนะคะว่า แล้วคลิปเต้นซีซั่นสองจะมาเมื่อไหร่ยังไม่มานะคะเพราะว่ามันต้องแบบ มันต้องโหลดแอปเพลงด้วยไงแล้วแบบพี่โหลดไม่ได้เพราะว่าเกมมันเยอะเกินไปมันต้องโหลดมาเข้าเมืองพี่ก็ไม่อยากลบเกมเพราะว่ามีแต่เกมที่พี่ชอบทั้งนั้นเลยนะคะก็เอาไว้ก่อนนะคะโอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ